ขอต้อนรับทุกๆท่านยินดียิ่ง ทุกทุกสิ่งร้องเพลงกันในวันนี้ รวมความรักร้อยน้ำจิตมิตรไมตรี จากพี่ๆ เพื่อนพ้องน้องทุกคน จึงขอเชิญท่านฟังอย่างสบาย ทานกันไปคุยกันไปไม่ขัดสน ไม่มีเขามีแต่เราทุกๆคน ที่เปี่ยมร้อนด้วยน้ำจิตมิตรไมตรี ก็ขอสวัสดีครับท่านคณะกรรมการท่านผู้ปกครอง ท่านนักร้องผู้เข้าประกวดที่รักทุกๆท่าน วันนี้เทศบาลเมืองราชบุรีนำโดยท่านศักดิ์ชัยพิสารผล นายกเทศมนตรีเมืองราชบุรี ได้จัดกิจกรรมสำหรับเด็กเยาวชนประชาชน ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขึ้น ซึ่งในวันนี้เป็นการจัดประกวดร้องเพลงไทยลูกทุ่ง รุ่นอายุ หกสิบเอ็ด ปีขึ้นไป ซึ่ง วันนี้เป็นรอบคัดเลือก เราก็จะไปชิงชนะเลิศกันในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม คัดเลือกให้เหลือเพียง ห้า ท่านเท่านั้นนะครับ ก่อนที่จะประกวดร้องเพลงเรามาดูมาชมรางวัลการแข่งขันเสียก่อน รางวัลชนะเลิศนะครับ ก็จะได้รับรางวัล หนึ่งพันห้าร้อย บาท พร้อมด้วยเกียรติบัตรและก็โล่รางวัลนะครับ วันนี้ปีนี้พิเศษท่านคณะกรรมการจะมอบโล่รางวัลให้ด้วยนะครับ รองชนะเลิศอันดับหนึ่งจะได้รับเงินรางวัล หนึ่งพัน บาท พร้อมเกียรติบัตร รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองจะได้รับเงินรางวัล แปดร้อย บาทพร้อมเกียรติบัตร รองชนะเลิศอันดับสามจะได้รับเงินรางวัล เจ็ดร้อย บาทพร้อมเกียรติบัตร รางวัลรองชนะเลิศอันดับสี่จะได้รับรางวัลเงินรางวัล เจ็ดร้อย บาทพร้อมเกียรติบัตร ครับสำหรับเกณฑ์การให้คะแนน นะครับ ความไพเราะและคุณภาพเสียงร้องหรือน้ำเสียง สามสิบ คะแนน ความถูกต้องของจังหวะทำนอง สามสิบ คะแนน ความถูกต้องอักขระเนื้อร้อง ยี่สิบ คะแนน ลีลาท่าทางการแสดงออกที่สอดคล้องกับเนื้อร้อง ยี่สิบ คะแนน รวม หนึ่งร้อย คะแนน สองเพลงรวมทั้งหมด สองร้อย คะแนน ครับสำหรับกรรมการที่ตัดสินในวันนี้ ตัดสินด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรมและก็โปร่งใส เพราะกรรมการทุกท่าน นะครับ ใช้หลักธรรมาธิบาลในการตัดสินนั้นก็คือหลักนิติธรรม ตามด้วยคุณธรรมนำประชาธิปไตย ใช้หลักการมีส่วนร่วม รวมความรับผิดชอบประกอบความคุ้มค่า เพื่อให้เกิดความโปร่งใสบริสุทธิ์ยุติธรรมที่สุด ขอแนะนำคณะกรรมการให้กับ ทุกๆท่านได้รับทราบ ประธานคณะกรรมการผู้ตัดสินท่านผอ.สมเด็จแก้วมณี ขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยนะครับ ต่อไปท่านดรสุรินทร์ศรีสนิท นะครับ กรรมการท่านต่อไปท่านผอ.เกษราจันทวัง นะครับ ท่านต่อไปท่านผอ.รพีพรคิ้วทวีวิวัฒน์ กรรมการทุกท่านทุกคนล้วนแล้วแต่เป็นกรรมการจากสมาคมนักแต่งเพลงลูกทุ่งประเทศไทยตัดสินด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรมและก็โปร่งใส ช่วงนี้ก็คงจะพร้อมแล้วนะครับ ขอเรียนเชิญนักร้องท่านแรกขึ้นบนเวทีเลยครับรายงานตัวได้เลยเชิญครับ ด้านนี้เลยนะครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยครับ
ไม่ไปไหนวะ